คอลเลกชันใหม่ค่ะพี่แอนค่ะของ Uniqlo เป็นยังไงบ้างคะ
ดีมากค่ะ จริงๆ พี่ได้ไปดูก่อนคนอื่นที่ประเทศญี่ปุ่นเมื่อเดือนที่แล้วก่อนปีใหม่ค่ะก็ได้ไปไปที่เอ่ออะไรอะคะเป็นมิวเหมือนเป็นแกลเลอรี่ของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จ้ะ ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
ก็เลยได้เห็นว่าเอ่อคอลเลกชันนี้จะมีอะไรบ้าง และที่สำคัญคือรู้เลยว่ามันมีสีสนุกสนุกให้เราได้เล่นเยอะให้เราได้แต่งตัวเยอะค่ะ
ค่ะ เขาเน้นเรื่องอะไรคะเป็นดีไซน์สีสันหรือว่าแบบเนื้อผ้าอย่างเงี้ย
เน้นเรื่องดีไซน์เน้นเรื่องดีไซน์นั้นต้องตอบโจทย์กับฟังก์ชันการใช้งาน
ค่ะ
แล้วก็เน้นความสนุกในการแต่งตัว
ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายเลยก็คือเน้นเรื่องการรักษาสภาพแวดล้อมด้วย อีกอันหนึ่งคือเน้นสี
เออๆๆ
ลืมไปว่าสีมันจะสนุกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะเออ
ค่ะ
พอเป็น Uniqlo เป็นพี่แอนเยอะเหมือนกันนะครับความมินิมอล
ใช่ค่ะมินิมอลแล้วก็ใช้งานในชีวิตประจำวันได้จริงๆ แล้วถ้าเราอยากจะแบบทางการแล้วก็สามารถ mix and match ให้มันเป็นทางการได้ในแบบที่เป็นเรียบง่ายแบบนี้อะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออค่อนข้างลงตัวกับไลฟ์สไตล์ของแอน
เหมาะกับอากาศบ้านเรา
อืม
มากๆ คือตั้งแต่เช้ามาอย่างที่บอกอะค่ะ เราออกกำลังกายเราก็โดนแดดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำงานออกกองเราก็ต้องใส่เสื้อผ้าที่มันสบายตัว
ค่ะ
ตอนเย็นเราต้องมาติดต่องานหรือต้องไปเจอลูกค้า เราก็ต้องแต่งตัวให้มันเป็นทางการขึ้น มันก็เลยตอบโจทย์กับสภาพสภาพแวดล้อมบ้านเราด้วย
อืม
คือเหมือนได้ทุกโอกาสได้ทุก
ได้ทุกโอกาส แล้วก็ราคาไม่หนัก ราคาคือแตะต้องได้ แล้วก็ที่สำคัญคือสินค้าเขาจะถูกพัฒนาอย่างต่อเนื่องอะค่ะ เพราะฉะนั้นน่ะ silhouette บางอย่าง เช่นอย่างสมัยก่อนเราใส่แจ็คเก็ตใช่ป่ะ มันก็เป็นตัวยาวปิดสะโพก เดี๋ยวนี้เป็นแจ็คเก็ตสั้นๆ ก็ทำให้เราดูวัยรุ่นขึ้น คือเขาจะมีการพัฒนาให้มันเข้ากับยุคกับสมัยด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าถ้าเกิดสนใจก็ที่ช็อปได้เลยนะครับพี่แอน
มาที่ช็อปได้เลย แอนว่าแบบว่า สองพันยี่สิบสาม เนี่ยค่ะ Spring Summer นี่เป็นอะไรที่ทุกคนต้องมีเก็บไว้หลายตัวเลย เพราะว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆ
ค่ะ
แล้วใช้งานได้ตลอดไปด้วยค่ะ
ค่ะ
อย่างของแอนที่แอนใส่อยู่ตอนนี้ก็เป็นแบบคอลเลกชันลินินนะคะใครที่เป็นแบบชอบลินินชอบความสบายของเนื้อผ้าหรือความเสน่ห์ของเขาก็มาดูได้ค่ะ
อืม
มีหลายสีค่ะ
ค่ะโอเคค่ะพี่แอนขออนุญาตถามเรื่องแต้วแล้วกันค่ะพี่แอนขา
แต้วอ่าอ่าอ่า
เป็นยังไงบ้างคะมันกระทบกับกองของพี่แอนยังไงบ้างพี่แอน
ตอนตอนแต้วบอกว่าพี่แอนหนูเป็นโรคนี้แอนจะบอกหึแต้ว
มันเป็นโรคโบราณมาก
ตลกแล้วตลกแล้ว ไม่มีแล้วโรคนี้อะไรเงี้ยยังแซวเขาเลยอ่ะไม่ได้ยินมานานแล้ว
<chuckles> เออ
ก็ไม่ไม่กระทบอะไรกับกองน้องน่ารักมาก คือเขาก็คือด้วยความแอนจะปิดกล้องแล้วอะค่ะ week เนี้ยจะปิดละเพราะฉะนั้น
ค่ะ
week ที่แล้วมันก็เป็นการเหมือนเขาดาวรวมตัวนักแสดงทุกคนอะไรเงี้ยแล้วพอแต้วเขาไม่สบายเขาก็ไม่สบายใจว่าแบบเขาจะทำไงดีเพราะเขาไม่ไหวจริงๆ
ค่ะ เออ
ก็เลยตกลงกันว่างั้นกัดฟันไหม
ค่ะ
มาตอนหลังเที่ยงก็ได้นอนโรงพยาบาลให้เต็มที่ก่อนอัดน้ำเกลือมาก่อนแล้วก็ถ่ายอีกครึ่งวันแล้วกลับไปนอนโรงพยาบาลใหม่
อา อา
คือเขาก็น่ารักคือเขาอยากให้งานมันเดินแต่ตัวเขาก็ไม่ไหวเลย
ซึ่ง สิ่งนี้คือเป็นสิ่งที่เขาคิดเองว่าเขาจะทำแบบนี้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะเขาคิดเองเราก็ถามความพอใจเขาด้วยเขาจะถามเราว่าเรามีความจำเป็นอะไรแล้วบอกพี่เข้าใจแต้วทุกอย่างแต้วประเมินตัวเองดีกว่าว่าข้างในอ่ะมันไหวไหม
อืม
ถ้าข้างในไม่ไหวต้องบอกพี่ แต่ถ้าข้างในยังไหวบอกพี่ ถ้าถามความจำเป็นเราก็จะ list ให้เขาฟังว่าเออมันมีคิวนักแสดงคิวทีมงานอะไรเงี้ยพอเขาประเมินแล้วเขาบอกอ่ะเขาไหวเขาก็มาอะไรเงี้ย
อืม ถ้าเป็นสปิริต
อย่างซีนวันนั้นเป็นซีนที่แบบว่ายากหรือง่ายหรือว่าอารมณ์ยังไงครับพี่แอน
เป็นซีนยากหมดเลยค่ะ เป็นซีนยากที่สุดในเรื่อง
เรื่องนี้ไม่มีซีนง่าย
ไม่มีซีนง่ายเลยค่ะ มันมากองรวมกันอยู่ในสอง week สุดท้ายก่อนจะปิดกล้อง
แล้วเปอร์เซ็นต์ในการมาของเขามันลดลงไหมคะพี่แอน
เขาก็มาแบบตัวรุมๆเย็นๆแบบมันเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวรุมอยู่อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอะค่ะ ก็ต้องคอยประคองคอยถามกันอยู่เรื่อยๆว่าไหวไหม แต่เขาก็น่ารักมากเขาก็กัดฟันสู้
ถือว่านับถือในสปิริต
ใช่ คือเป็นผู้หญิงที่อึดอึดมากอะคือไปเยี่ยมที่โรงพยาบาล ก็ยังเห็นว่านั่งทำงานอะเสียบสายน้ำเกลือแต่ว่า
โอ้เออ
คือยังแบบทำงานตลอดเวลา เขาก็น่ารักกับกองแอนมากเขาไม่มีปัญหาอะไรเลย
อย่างตัวพี่แอนเองกังวลไหมอะครับ เพราะว่าพอเป็นโรคนี้ขึ้นมาปั๊บ มันดูเป็นโรคที่ห่างไกล มันจะหนักแล้วมันจะกระทบกับ งานที่มันยังเหลืออีกนิดเดียวไหม
อ๋อ คือตอนแรกเราเรานึกไม่ออกเราไม่ได้ยินชื่อเขามานานมากอะไรเงี้ย ก็ไปศึกษาเขาก็อ๋อเข้าใจแล้วมันเป็นประมาณนี้ แต่ก็ กองถ่ายมันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้เสมอ มันไม่ใช่สิ่งที่แบบเราตกใจอะไรขนาดนั้นนะคะก็คือหมายความว่ามันสามารถเกิดขึ้นได้
จริงๆ
เราก็ถ้าสมมติเขาไม่ไหวจริงๆแอนก็ยกกองแค่นั้นเอง
จริงๆถ้าวันนั้นแต้วไม่กัดฟันไม่ได้เนี่ยมันจะมีผลกระทบกับของพี่แอนยัง
อืม
ก็มันก็จะไม่ปิด
ไง
มันก็จะไม่ปิดแล้วมันก็จะ delay ไปอีกเป็นเดือนเพราะว่านักแสดงเนี่ยต้องปล่อยคิวสิ้นเดือนนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา
ทีมงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็สามารถรอได้แหละ แต่ว่าแค่แค่ว่า ทีมเราเขาอยากให้ทุกคนได้แบบได้ปิดตามที่ต้องการอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งมันไม่กระทบอะไรเลย อย่างงี้เหรอคะ?
ก็คือตามกำหนด
คืออาอาจจะมีบ้างที่ว่าฉากนี้อาจจะต้องการให้แต้วแบบใส่พลังร้อยก็ร้อยไม่ได้ให้เหลือแปดสิบแล้วใช้ stand-in อะไรเงี้ย อันนี้ต้องการร้อยห้าสิบก็ไม่ได้แล้ว
อืม
เพราะเขาวันนี้เขามาแรงเขาได้แปดสิบก็ใช้ stand-in แล้วเรื่องนี้ก็เลยเป็นเทคนิคครั้งแรกที่ใช้ stand-in เพราะว่าแต้วจะบู๊มากไม่ได้แอนก็เลยใช้
อืม
stand-in เหมือนกัน
อืมอาทิ อาทิฉากได้ไหมคะพี่แอน
มันเป็นฉากสุดท้ายที่เขาต้องมีการต่อสู้อะไรบางอย่าง แต่ไม่ใช่บู๊แบบบู๊แบบหนังอาหลองเนี่ยไม่ใช่บู๊แบบเป็นบู๊ผู้หญิงผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ที่ต้องมีแต่ก็ ก็ก็รู้ว่าน้องทำไม่ได้แน่ ก็เลยเอา stand-in มา
stand-in คือพี่แอน
แอนแค่ blocking ให้ คือไปซ้อม
ไม่
Stand-in
บล็อกให้ก่อน
นึกว่า stand-in เอง
จริงๆแอนอะด้วยร่างแอนอะเหมาะเป็น stand-in แต้วมากกว่าไอแอปมากกว่า
ใช่
แอนก็เลยต้องไปเป็น
อ๋อ
stand-in แอป
ด้วย
ส่วนอีกคนนึงเป็น stand-in แต้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ช่วยกันช่วยกัน
อ๋อคือเรื่องนี้ เรื่องนี้พี่แอนเป็น stand-in พี่แอน
เป็นบางฉากค่ะขาแขนอะไรเล็กๆน้อยๆที่เราทำได้เองง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ก็เรียกว่าในฐานะผู้จัดพี่แอนก็ค่อนข้างประทับใจในในสปิริต
เออหัวใจนางแข็งแรงแล้วก็ โคตรสุดยอดอ่ะอืมแล้วก็นับถือในน้ำใจก็ขอบคุณมากเขาเขาเข้าใจ
อืม
production อะไรอย่างเงี้ยค่ะแอนก็ก็ขอบคุณเขาที่เขาแบบสละตัวเองให้ขนาดนี้
ขอบคุณน้องไปยังไงบ้างนั้นบอกน้องไปยังไงบ้าง
คือแอนกับแต้วจะเป็นแนวแบบเออแอนไม่ได้เป็นแนว sweet อะนึกออกไหมบางทีก็พอเขาออกจากโรงพยาบาลเดินเจอกันเป็นไงมั่งโอเคยังแค่นี้แหละคือเราก็เออเราทำน้อยไปเปล่าวะแต่เราก็ได้แบบเออแต่เราก็ซื้อข้าวต้มมาฝากเขาเนาะแต่อาจจะไม่ได้แบบ
อ่า
เขาเรียกอะไรนะไม่ไม่ได้แบบประคบประหงมอะไรเขาขนาดนั้นแต่ว่ามองมองกันรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าไม่ไหวก็มองมองกันก็รู้เรื่อง
แต่ว่าตอนนี้
คือแอนว่าเขาเป็นผู้หญิงแมนแมนแอนชอบ
ตอนนี้คือกลับไปถ่าย
เขาเก็บอาการเก่งไหมครับพี่
เก็บเก่งมากดูไม่ออกค่ะ
ไม่ไม่ออกว่าป่วย
ดูไม่สามารถดูออกเลยว่าเขาป่วยอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาโคตรจะแข็งแรงอ่ะ
เออ
แต่ว่าตอนนี้กลับไปถ่ายเหมือนเดิมละ
วันนี้มาแล้วตอนแรกเกือบจะมาไม่ได้เหมือนกันเพราะเขาเหมือนยังไม่หายดีเพราะว่ายามันต้องกิน
ตอนนี้
ต้องมียาอะไรไม่รู้เนี่ยต้องต่อเนื่องแล้วเขายังไม่แข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเขาก็มาให้ แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ดูอีกทีว่ามาไหวไหมบางทีเขาขึ้นขึ้นลงลงอะค่ะ
อา
เหลือ
ต้องเช็คกันวันต่อวัน
เหลืออีกมากน้อยเท่าไหร่ครับพี่แอน
สี่วันรวมวันนี้
เออก็จะปิดแล้ว
อานิดเดียว
ใช่ค่ะก็เลยทุกคนก็ยืนรอกันเนาะแบบว่าลุ้นลุ้นลุ้น
ลุ้นลุ้นไหวนะ
จะเป็นตาม top plan ไหม
ว่าได้ปิดไหมถ้า ค่ะถ้าไม่ปิดก็ไม่เป็นไรก็รอรอไปเดือนหน้าแค่นี้
ถามถึงแป๊บหน่อยบอกว่ามาเล่นละครกองพี่แอนต้องนอนกลางวันเลย
ใช่สงสาร
เพราะอะไรคะ
สงสารมากนางแบบแอนว่านางไม่เคยเจออะไรแบบนี้อะค่ะนางโดนแอนใช้พลังของนาง
ดูดพลังเหรอคะ
ใช้คำนี้
โอ้แอนรู้เลยว่าแอนเอาเขาตายอ่ะ
<laughs>
พูดอย่างนั้นได้เลย
อันนี้อันนี้คือตามบทหรือว่าตามใจเรา
ตามบทเลยค่ะบท
อ๋อ
แอนอ่านบทเขาแล้วแอนแบบ เล่นได้ไงวะเรายังเล่นไม่ไหวเลยอะหมายถึงว่าบทความต้องการของบทที่เขียนมา ก็เลยยังเป็นห่วงแทนเขาว่าเขาจะรอดไหมอะไรเงี้ยแต่เขาโคตรสู้เหมือนกันคือผู้หญิงสองคนนี่เกิดมาเพื่อคู่กันเลยอะคือเขาเป็นมวยคู่เดียวเขาเรียกใจแอปอาจจะแรงไม่สู้แต้วแต่หัวใจเท่ากันอะไรเงี้ยคือสู้
จริงๆพอถ่าย พอถ่ายไปแล้วเขามีขอตรงไหนไหมพี่แอนว่าตรงนี้แอปเวอร์
ไม่ไหวแล้วพี่
ไม่เคยพูดเลยว่าไม่ไหวอะไรเงี้ยค่ะได้หมด
หรือว่าเราพูดก่อนไปเลยว่า
ไหวไหมแอฟ
เออวัดแอปอะไหวไหมเขาก็จะบอกว่าแล้วแล้วพี่แอนว่าว่าแอปจะไหวไหมคะอะไรเขาก็จะหันมาถามแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็คือให้เขาทำอะไรที่เขาไม่เคยได้ทำมาแต่มีวันหนึ่งก็ให้เล่นจนเขาไม่สามารถพูดได้อะเสียง
ค่ะ
เสียงหายไปเลย
หายแล้วก็ไข้ขึ้น
เล่นละครจนไข้ขึ้น
ไข้ขึ้นเลยไปถามเขาเลยค่ะว่าแอนถามเขาว่าไลน์ไปถามว่าแอปเป็นไงมั่งเขาบอกหนูไข้ขึ้นค่ะพี่แอนอะไรอย่างเงี้ยต้นหอมก็ไข้ขึ้นขนาดเดนตายอย่างนั้นนะต้นหอม
น่าจะเป็นเรื่องแรกที่นักแสดงเล่น
คือยังไข้ขึ้นเลย
เล่นจนไข้ขึ้น
ใช่ค่ะ
อา
ทุกคนแบบคือแอนก็ไม่รู้ว่าบทมันมาอย่างนั้นน่ะแล้วมันเหมือนมันแบบทุกคนต้องแบบ
เออ
ก็ต้องม้วนตัวเองอะแล้วมันชื่อเรื่องมันบอกธีมอารมณ์อยู่แล้วว่า
อืม
แอน
แค้น
อืม
ทุกคนมันต้องเคลียร์ก้อนนี้ออกให้หมดตัวละครมันจะได้ม้วนจบอะไรอย่างเงี้ย
อา
แต่กองพี่แอนแบบไม่ได้โหดไปใช่ไหมพี่
โหดไปหน่อยค่ะ
โหดมากเอายอมรับเลย
ยอมรับเลยพี่แอน
ยอมรับเหรอ
ลดเลเวลไหมคะพี่แอน
ทำทำงานกับพี่มันต้องอดทนใช่
มีมีใคร
จะลดจะลดแบบเลเวลลดสเกลอะไรแบบนี้ลงไหมคะ
มันไม่
ไม่ค่ะ
ลดไม่ได้อา
พี่แอนเวลา
เรามาไกลแล้ว
เรามาเกินเกินไปแล้วเราต้องไม่ท้อถอยค่ะ
เวลาพี่แอนเจอแบบเหตุการณ์เฉพาะที่แบบว่าอยู่ๆดาราป่วยนักแสดงไม่สบายอะไรเงี้ยพี่แอนแบบปวดหัวไหมพี่ว่าจะต้อง
เออ
ปวดหัวค่ะ
อืม
มันมันแบบมันลุ้นหลายอย่างฮะพอคนนี้จะกระทบคนนั้นอะคนนั้นคิวไปคนนี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเครือข่ายใยแมงมุมเลยอะค่ะ
เออ
อืม
ปัญหามันจะเป็นอย่างนั้นเราต้องต้องจิตแข็งแล้วก็ต้องตัดสินใจมันอาจจะการตัดสินใจของเราอาจจะ พอพึงพอใจคนนี้แต่ก็กระทบใจอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องเราก็ต้อง
แล้วฝั่งพระเอกเป็นไง
go on อืม
แล้วฝั่ง พระเอกเป็นไงบ้างเจออะไรไหม
พระเอก standby ค่ะ standby รออย่างเดียวเพราะว่าช่วงนี้มีความสุข
ช่วงนี้อย่าง
คือเสียงเปลี่ยนไปเลย
รู้สึก
คือพี่แอนเสียงเปลี่ยนไปเลย
เสียงเปลี่ยนเลยเห็นไหมคนละ mood เลย
พี่แอนแซวเขายับเลยไหม
อ่า
อย่างช่วงนี้เขาดูมีความสุขอะค่ะแบบธีมเรื่องมันค่อนข้างดุเดือดอย่างเงี้ยค่ะ
เวลาเข้ากอง
เขาเขา chill เขามีความสุข เขาแบบรู้เลยว่าหน้าตาเปล่งประกายความรู้สึกดีๆอะไรอย่างเงี้ย
เพราะหลายคนแซวเขาว่าข้างรักพี่แอนในกองเขาเป็นคนอย่างนั้นไหมครับข้างรัก
ข้างหลังเหรอคะ
ข้าง
เขา
ข้างรัก
รัก
ดูข้างรักไหม
เขาเขาดูข้างรัก
ในกองมีความมุ่งมิ่ง
เขาดูเหมือนแบบเด็กที่แบบ เด็กที่มีความรักแบบ มันใหม่สำหรับเขาอ่ะมันเหมือนเราเป็นเด็กน้อยอะเราก็เข้าใจไงเขาแบบ มันมันดีไปหมดอ่ะหันซ้ายหันใครแซวอะไรก็ยิ้มหัวเราะที่เขาด่าอยู่ยังไม่รู้เลยนึกว่าแซว
เออ
<laughs> คือแดกดันอยู่ยังไม่รู้ตัวคือเข้าใจว่าเขาแบบเรียกข้างรักก็คงไม่เบอร์นั้นนะคะเขาก็กำลังน่ารักกำลังพอดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ไม่ได้มาโอ้อวดอะไร เขาก็แค่แบบ ยืนยิ้มเฉยๆทุกคนแซวเล่นงานเขาอะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาบอกว่าเขาโดนแซวเยอะมากๆจริงๆด้วย
ใช่แล้วเวลาเขาบิดเขาเขินเรายิ่งชอบมองเราก็เลยจะยิ่งแซวเขาอะไรอย่างเงี้ยน่ารักดีค่ะ
อ่า อ่ะแต่ให้อีกฝั่งหนึ่งแล้วเป็นให้อีกฝั่งหนึ่งละกันเป็นเจมส์จิละกัน
โอ้ย
อ่ะ คลิปจับเมา
พาที่มือไปตามไปนะ
เออคลิปดังเลยค่ะ
อันนี้
หลายคน
อันนี้พลาดหรือตั้งใจนะพี่แอน
คลิปไวรัลเลยค่ะ
โอ้โห นี่คิดว่าพี่ตั้งใจเหรอเนี่ย เรื่องเปลี่ยนเลยนะ
เริ่มเปลี่ยนเลย
หมดเป็นหมดนิดนึงค่ะ
เออพี่ก็เลยรู้แล้วเจมไม่ใช่เด็กน้อยสำหรับพี่ต่อไป
อ่า
สิ่งที่พี่
ตอนโดนตกใจไหมพี่แอนว่าแบบมือเราไปโดนแบบ
เอยตกใจแต่ว่า ก็ต้องขำๆอ่ะ
อ่า
ก็ต้องทำเป็น <laughs> โดนเลยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วต่อจากนี้แบบมอง
เจ้าไม่รู้ทำไงอ่ะ
มองหน้ากันติดไหมคะหลังจากนั้นจูนกันยังไง
ก็มีมีมีแบบนิดอย่างเงี้ยนิดหน่อย
ไม่กล้า
นิดนึง
อะไรเงี้ยแล้วสักพักก็แถทำขำมันก็เต็มเต็มมือเลยอ่ะมันก็ต้องมีรู้สึกกันบ้างอะไรเงี้ย
อ่ะ เป็นเป็นเรารู้เป็นเรารู้สึกใช่ไหมคะ
แอนว่าเขาก็รู้สึก
อ่า
เขาก็คงรู้สึกจุกหรืออะไร
เขาบอกว่า
ไม่รู้
เขาบอกเขาจะไม่ให้พี่แอนสอนอีกแล้ว
เออ
จริงค่ะแอนชวนขึ้นอีกนะเขาก็ไม่ขึ้น
จังหวะนั้น
เจม headstand กันไหมไม่ไม่ไม่
ไม่
ถ้ามันค่อนข้างยากนิดนึงจังหวะที่โดนกลัวน้องแบบว่า
ใช่เพราะว่าเอวเขาแอนไปแอนมาอยู่เงี้ยเราก็
แล้วก็ไปช่วย
เราก็ เราก็ประคองด้วยความกลัวเขาแบบพอแอนแล้วมันจะเจ็บหลังไงเราก็เลยรีบไปประคองข้างหน้า
เพื่อความห่วงใย
เออ
เพื่อไม่ให้หลังมันแอนอะไรอย่างเงี้ยก็ไปโดน
เออ
เรียกว่าเป็นความหวังดีที่มันผิดจังหวะนะครับพี่
ไม่
ผิดคิว
ผิดจังหวะก็ก็ดีนะคะ
คือจังหวะองศาตอนนั้นมันมันมันพอดีใช่ไหมพี่
พี่แอนพี่แอนรู้สึกยังไงบ้าง
โหยมันมันแบบมันพอดีเลยอ่ะมันพอดีเลยอ่ะก็แอนว่าเจมเขาไม่เขินนะหรอก
อ่า
เออ
เจบอกว่า
พี่แอนเกิดไหมคะ
พี่แอนพี่แอนพี่แอนรู้สึกยังไงบ้างว่าหลายคนอยากสิงเรา
เอออยากเป็น
อยากเป็นพี่แอน
แอนก็โดนคนบางคนด่าด้วยเหมือนกันนะที่แบบห่วงเจมมากๆอะไรอย่างเงี้ย
เรา
อืม
ว่าโอ้โหทำไมยูตั้งใจหรือเปล่าเนี่ยยูต้องการสัมผัสเขาใช่ไหมอะไรเงี้ยมีโดนเหมือนกันไม่ได้โดนแซวอย่างเดียวโดนด่าก็มี
จริงๆตกแล้วแล้วแล้วพอเขามาพูดอย่างนี้เรามองตรงนั้นยังไงคอมเมนต์อย่างนั้น
อืม
เฮ้ยไม่เลยแอนมองขำๆอ่ะมันมันแล้วแต่คนจะแบบ แล้วแต่คนจะตีความเลยวันนั้นแอนก็คือการออกกำลังกายมันเปลืองเนื้อเปลืองตัวอยู่แล้วนึกออกไหมคะมันต้องแบบถูกบิดถูกคู่จับถูกอะไรอย่างเงี้ยมันก็เราอาจจะชินแล้วด้วยก็กลายแต่ว่ามันก็จริงพอได้สัมผัสแล้วแอนก็ไม่สามารถมองเจมเหมือนเดิม
อ่า
เจมส์เขาบอกว่าแอบตกใจนิดนิดนิดหน่อยหน่อยๆอย่างนี้พี่พี่แอน
อย่างอย่าง
แอบ stun ตอนนั้นเขาบอก
เออ
เออเขาก็
เมื่อก่อน เมื่อก่อน
แอนเห็นมีคลิปมุมที่แบบว่าเป็นมุมที่อีกกล้องนึงถ่ายไว้แล้วเขาหันมาแบบ
เออ
ทำหน้าแปลกๆแอนไม่กล้าตัดออกมา
เมื่อก่อนเมื่อก่อนพี่เจมส์เมื่อก่อนเจมส์ในสายตาพี่แอนเป็นยังไง
เลยบอกว่า ก็เป็นเด็กน้อยเป็นลูก
อ่า
ตอนนี้นะคะ
ตอนนี้ล่ะคะ
ก็รู้ว่าโตแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เจมส์โตแล้วเหรอ
เตรียมโตแล้ว
ก็คือสรุปก็คือมองเจมไม่เหมือนเดิมแล้ว
เออ เขาเขาบอกว่า
ไม่บริสุทธิ์ใจแล้ว
เขาเขาบอกว่าก่อนลงคลิปอะเขากลัวพี่แอนจะเสียหายด้วยนะ
เออเขามาขอก่อนเขามองเป็นขำไงเขาถามว่าลงได้ไหมคะบอกลงไปเลยค่ะไม่ได้ไม่ได้ว่ากันอะไรเงี้ย
เออ อ่า
แต่ก็ไม่รู้เขาจะตัดอะไรนะเขาแค่พูดว่าเขาขอลงคลิป
อ่า
ก็คือตัด
วันนั้นได้ไหม
แล้วเขาซูมเองด้วยนะ
ตัดซับตัดซูม
ใช่แล้วนางซูมเองนางขายของเหอะ
เออขายของเหรอ
นางจงใจ
เออแอนว่านางจงใจอ่ะแอนเป็นแค่แบบเกม
<laughs>
เหยื่อ
เกมเป็นแค่เหยื่อ
อ่าเอาเกมพลิกกันนะฮะเกมพลิกแล้ว
ที่ถูกใช้ใช่เกมพลิกเลย แล้วแอนก็ต้องมาพูดวันนี้ไงว่าเจมโตแล้ว
<laughs> อ่าโอเค
โอเคโอเค
ค่ะ
ไม่ได้สัมภาษณ์แหละ
ไอ้อินเสิร์ตกันไหม
แก